Twelve seconds later.
หนึ่งขีด ผ่านไปทำงานได้ปะโทนะ สวัสดีครับทุกคน Vlog Diary วันนี้เริ่มตอนเช้าเลยเมื่อวานนี้เอ่อ เอส ดี ดับเบิลยู ออกมาใหม่ใช่ไหมเฮียก็ ยังไม่ได้ รีวิวเอามาให้ดูแล้วเฮียประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบเอามาแต่คือว่าเฮียจะทำสี แต้มสีเข้าไปนะใช้สีไทโทนนะฮะก็เริ่มนั่งทำไปนะฮะ เนี่ยนะฮะเลื่อยเปื่อยนะฮะโอเค ขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผมวันนี้มีไปหลายอย่างอาจจะไปเมกะพลาซ่าอีกรอบหนึ่งนะครับไปธุระ แล้วก็อาจจะแวะเข้าไป นะเมื่อวานลืมซื้อแบตเตอรี่ ลืมซื้อถ่านนะฮะ ก็เลยอาจจะต้อง จริงๆไม่อยากไปเลยโอเคขอทำงานก่อนแล้วกันครับผมปิดไฟ เจอกันที่ออฟฟิศครับ
A few moments later.
มาถึงออฟฟิศแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเฮียมาถึงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะไปธนาคารหลายอย่างเลย แล้วก็เดี๋ยวไปเมกะพลาซ่าเลยนะฮะ ตอนนี้รอรถแท็กซี่อยู่นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะไปเจอกันเมกะพลาซ่า มาถึงสะพานเหล็กแล้วครับ เมกะพลาซ่าวันนี้มาอีกรอบหนึ่งปะโทนะ คือเอาของมาซ่อมนะครับผมแถวนี้แล้วก็แวะก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับนะตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปซื้อถ่านนะของฮอตทอย ลองดูครับผม เข้ามาแล้วเออ นะ ซื้อถ่านหน่อย
อะไรคะ
ฮอตทอย
ค่ะพี่ดูเลยมีหลายเบอร์ฮอตทอย
โอ้
ห้าสองหนึ่งก็ใช่หกสองหนึ่งก็ใช่
หกสองหนึ่งมันใหญ่กว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ถ้าตัวนี้จะเล็กเลย
อันนี้ เหมือนเคยซื้ออันนี้ไป
ใช่ห้าสองหนึ่งค่ะไม่ใช่
เพราะว่าเหมือนเคยซื้อไปแล้วมันมีอันใหญ่กว่าแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ย
ใหญ่ อ่า
มันผมจำได้มันเป็นสีแบบนี้ไง
ค่ะพี่
มีห้าสองหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ของพี่ใช้เบอร์เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เท่าไหร่สี่สิบบาท
ค่ะ
Twelve seconds later.
ร้อยยี่สิบ
สามอัน
คือร้อยยี่
นี่ซื้อสามอันเลย
สามแผงเลย
มันก็
แต่เบอร์นี้มันได้ใช้เยอะอยู่แล้วค่ะมันใช้ทีตัวเนี้ยเดี๋ยวรอตังค์ก่อนแป๊บ
เรียบร้อย ได้มา สามแผงนะฮะ ก็ เรียบร้อยเลยสามแผงมันก็ประมาณสามสิบ สามสิบก้อนนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะฮะ มาเร็วเคมเร็วไปเร็วนะได้อะไรอีกเอาอะไรอีก เห็นเมื่อวานนี้จะซื้ออันนี้ลืมเลย นี่ เอาไปแล้วเมื่อวาน <laughs> นี่ เมื่อวานลืมซื้อไป ยังไม่มีตัวนี้ แล้วก็ยังไม่มีตัวนี้ไหนๆก็ เอาไปสองตัวแล้วกัน นะ ไป
Twelve seconds later.
เอ้ยนี่ทุกคนเห็นไหมกล่องสุ่มสวยนะ เนี่ยสีมันสวยดี นะฮะ อันเนี้ย หกร้อยห้าสิบบาทเองเนี่ยมันจะมีสีเมื่อวานนี้ให้ดูไปแล้วแต่คือวันนี้มีตัวอย่างเห็นปะ สวยนะเว้ย หกร้อยห้าสิบบาทดีกว่าซื้อไอ้พวกไอ้ เอ่อ Converse อีกอะนะ ขยับได้ด้วยนะเท่ว่ะ นะฮะถ้าใครลองดูก็มาดูกล่องสุ่มแล้วกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เท่ว่ะ เฮียว่าสวยนะกล่องสุ่มอ่ะเพราะว่า เอ่อมันเป็นยางแต่คือว่ามันแยกสีมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีกล่องสุ่มกันดั้มกับกล่องสุ่มซากุหกร้อยห้าสิบบาทสวยดีนะฮะถ้าใครก็ลองดูเพราะว่าอันนี้มันมันดูมันดูแบบมันดูแบบไม่เล็กเกินไปนะประมาณนี้นะฮะวันนี้เฮียรีบมารีบไปรีบมาก็ได้ไอรอนแมนแล้วก็ได้แบตเตอรี่ไปนะครับผมโอเครีบกลับนะฮะวันนี้มีนัดหลายอย่างเลยนะฮะ มีนัดลูกค้าบ่ายสองโมงตอนนี้เที่ยงกว่าจะจะบ่ายโมงแล้วนะฮะก็เลยรีบไปเดี๋ยวเดินทางอีกนะก็ใช้เวลาอยู่ใน เอ่อ เมกาพลาซ่าเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีนะ มาเร็วเคมเร็ววู่วามนิดหน่อย วู่วามนิดหน่อยนะอ่ะโอเค ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวมาว่ากัน พอมีเวลาเหลือครับผมเลยมาข้างๆเอ่อเมกาพลาซ่านะด้านข้างเลยเนี่ยมีกรอบราดหน้าใส่ไข่นะแปดสิบบาท น่ากินมากนะ ก็ร้านคนกินเยอะนะอร่อย นะเฮียก็มากิน สลับสลับกับก๋วยเตี๋ยววันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่ขายก็เลยมากินราดหน้า มีกรอบราดหน้าใส่ไข่นะโอเคขออนุญาตกินก่อนฮะฝนก็จะตกแล้วเนี่ยลงเม็ดแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวเฮียต้องเดินไปอีก นะฮะอีกสักประมาณเกือบป้ายรถเมล์จากเมกาพลาซ่าไปทำธุระนะฮะเอาของไปส่งซ่อมนะฮะก็เลยแบบว่ามีเวลานิดหนึ่งวันนี้ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ กินก่อนนะจ๊ะ
A few moments later.
กินราดหน้าเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะก็เดินออกมาที่เก็บเมกะพลาซ่าแล้วนะฮะเอามาทำธุระนะครับผมแล้วก็ฝนตกด้วยนี่โอ้ฝนตกรถติดเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปถึงออฟฟิศแล้วค่อยว่ากันนะครับผมตอนนี้ เฮียเดินบรรยากาศดีมากนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันถึงออฟฟิศแล้วค่อยว่ากันว่าได้อะไรบ้างโอเคเจอกันครับผม พี่ต๋องสวัสดีครับ
Two hours later.
เลยนะไอ้ไอ้เนี่ย เมื่อกี้เอาไอ้นี่มาส่งยัง อะไรไอ้ Inspire One อะ โอเค กลับมาแล้ววันนี้ได้อะไรบ้างวันนี้เฮียไปทำธุระจริงๆอันนี้อะไรวะเนี่ย ขายขายเหรอ
ขายพี่
โอ้เยอะเหลือเกินลูกค้าไปไหนกินข้าว
กินข้าว
อ่ะ ไม่อยากจะกวนเดี๋ยวจะ ลูกค้ามาซื้อใหม่ด้วยเหรอ นี้ได้มาแบตเตอรี่ของ ไฟฮอตทอยไม่รู้ซื้อผิดหรือเปล่าน่าจะใช่นะเนี่ยสี่สิบบาทเคยนะหาจริงๆแล้วเนี่ยไปซื้อแบบไฟ GUNPLA ไปเดินไปหาซื้อร้านนาฬิกา ที่โลตัสอะแม่เอาก้อนละหกสิบบาทโอ้โหตอนนั้นแค้นที่เป่งเลยนี่ได้มากี่ก้อนเนี่ยสิบก้อนแบบนี้นะ แผงหนึ่งอะสิบก้อนไม่ถึงร้อยเลยหกสิบมั้งมั้งแม่งหงุดหงิดชิบเป่งเลย แล้วก็เมื่อวานได้ไอรอนแมนไปแล้ววันนี้ก็จะได้มาได้มาอีกสองตัวอันนี้เป็น Mark เอ่อสี่สิบสองมาแล้วก็นี่ Mark หนึ่งฮะเอ้ย เฮ้ยเหมือนจะมีเยอะนะแล้วก็เมื่อวานที่ได้มาไอตัว Mark ห้าสิบอยู่บ้านนะแล้วก็มีไอสาม ที่ซื้อไว้นานแล้วแต่ซื้อไว้เนี่ยเหมือนแกะแล้วนะแต่คือยังไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเอาออกมาเลยเห็นปะ เออนะเนี่ยประมาณนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้มีอันนี้ Mark อะไรเนี่ย Mark ทู ใช่ไหม ไม่รู้นะแล้วก็ Mark อะไร Mark ซักเบิร์กอันนี้ นะแล้วก็ อันนี้อะไร ไม่รู้เลยอ่ะนะ Mark หนึ่งนะ นี่มันมีเยอะนะแต่จริงๆแล้วเฮียคิดว่า มันจะมีอันนี้มันน่าจะมีประมาณสิบ สิบแบบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คือแบบ เออในราคาพวกเนี้ยแม่งแบบไม่กี่ตังค์เองอะนะแต่คือว่าเดี๋ยวจะยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวแบบมารีวิวทีละตัวทีละตัวทีละตัวเลยเดี๋ยวทำแยกเลยใครอยากรู้มั้ง เนี่ยไอ้พวกเนี้ยกล่องละหกร้อยเจ็ดร้อยเองคือใช้ได้นะคือแบบงานดีนะแต่คือว่าเคยให้ดูแล้วเนี่ยแต่คือแบบ เออเนี่ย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  แต่คือว่าไอ้ Mark ห้าสิบเมื่อวานเนี้ยคือแบบมันสวยจริงกล่องมันแปลกๆเลยกล่องมันจะแบบอลังกว่าคนอื่นเขาอะอันนั้นเดี๋ยวจะรีวิวแล้วก็ไล่รีวิวย้อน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 มาเดี๋ยวจะหาเก็บแล้วก็หาโลคุณของมันนะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ทำงานแต่เช้า เมื่อวานเมื่อเช้าก็ไปธนาคารแต่เช้ามาแต่เช้าแล้วก็ เพราะว่ามีนัดตอนบ่ายสองไงก็เลยรีบกลับไปวันนี้อยู่เมกะพลาซ่าแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงรีบไปซื้อแบตไปซื้อนี่มาแล้วก็กินอันนั้นอะแล้วก็เอาของเคมกลับมาแล้วก็ รีบมาวันนี้ Vlog Daily ไม่มีอะไรเดี๋ยวกลับไปที่บ้านดีกว่าเฮียทำอะไรนะฮะยังไม่จบวันนี้ดีกว่าเอาสักสองวันดีกว่านะโอเคไปดีกว่าประมาณนี้ ได้แบตแล้วไปใส่ฮอตทอยไป กลับมาแล้วครับนี่เฮียนั่งทำนี่ แต้มสีนะ สนุกดีว่ะนะ ตัวนี้เป็นอ่า งูคงนะเฮียใช้สีไทโทนแต้มเว้ยเนี่ยคือมานั่งดูตามคู่มือเนี่ยมานั่งแกะเอาแล้วก็นั่งแต้มแต้มแต้มเออสนุกดูเฮียใช้สี ไทโทนเป็นตัวนี้ใน ประมาณนี้นะฮะก็นั่งแต้มมา เรื่อยเปื่อยนะสองคืนแล้วนะฮะ มันก็ละเอียดดีตาแทบหลุดเลยเว้ยนะฮะเนี่ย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 มันมีแยกสีเป็นเอ่อ เห็นไหมเห็นไหมสีแดงสีน้ำเงินนะก็คือ สีทองเนี่ยเป็นเบสหลักแล้วก็มีสีแดงชาตินะแล้วก็คามฝรั่งโอ้ สองสีนะ ตรงตรงเลยตรงเลยนะครับก็สนุกดีนั่งทำไปเรื่อยๆนะตัวเนี้ยมันใช้ง่ายเฮ้ยเขาไม่ได้มาจ้างไม่ได้มาจ่ายอะไรนะคือ เฮียมีเนี่ยดูดิอ่ะดู เนี่ย เพียบเลย นะฮะ ก็ได้ใช้มั่ง แล้วไม่มีเวลา มานั่งแต้มไอ้พวกเนี้ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาลอง นั่งแต่งนั่งแต้มนั่งทานั่งอะไรสีมันผสมกับน้ำนะฮะเฮียก็ใช้ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย นะฮะ เขาเรียกว่าถาด ทาสีมันจะมีความชื้นเก็บรักษาความชื้นสีมันจะไม่แห้งไงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเฮียทาเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ไอ้ตัว เนี่ยพันลายเนี่ยตัดเส้นอีกทีหนึ่งมันก็จะดูมีความแบบ ชัดเจนของขอบสีดำอะไรเพิ่มขึ้นมาอ่ะน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะวันนี้จะเอาให้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ไล่ประกอบแล้วทำคลิปนะ สนุกสนุกดีนะฮะไปละคืนนี้นะนั่งทำตั้งแต่สามทุ่มตอนนี้ตีสองละหิวข้าวเดี๋ยวหาข้าวกินดีกว่านะซื้อข้าวไปข้าวต้มกินตอนดึกเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ Vlog Daily ไม่เบื่อกันนะจ๊ะมานั่งเพราะว่าไอ้เนี่ยมันให้สติกเกอร์อย่างเงี้ยมาแต่เฮียไม่ชอบเฮียอยากแต้มสีไว้ทุกคน เนี่ยดูข้างหลัง มันแยกสีแล้วก็ทาสีทอง อะไรประมาณนี้นะ บ๊ายบาย ฝันดี good night เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ บ๊ายบาย
Tomorrow.
ถึงออฟฟิศแล้วครับผม เมื่อเช้าฝนตก ฝนตกหนักเลยนะฮะ ก็ตกไปประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงจนถึงบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วทำงาน ไปเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวมีของใหม่มาให้ดู มีของมาส่งนะ <laughs> อันนี้เด็ด <laughs> บอกได้เลยว่าเด็ดนะ แป๊บหนึ่ง ขอทำงานต่ออีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวว่ากัน
Two hours later.
เอ๊ะมีของมาส่ง <laughs> นี่ แกะกล่องเลย นี่ เฮ้ย ใกล้ๆ สวัสดีครับ ผมชื่อกันดั้มครับผม <laughs> กดตีนวะนะกดตีนวะ ฮะกดตีนวะ เอ๊ะเมื่อกี้เลย พาไป ดูสุขภาพนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ซื้อปลอกคอ ไหน ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าสิ มันเป็นสีขาวทั้งตัวเลย แล้วก็มีมาร์คที่ตาข้างเดียวเองนะฮะ กำลังมึนๆอยู่นะฮะ นี่ ก็ เอ้ย เป็นไง แสบ แสบนะ แสบไหม แสบไหม เดี๋ยวเจอ ลุงมาวิกฮะ นะ ดูมันน่าจะซนนะ นี่ นะ แกะ อ้าว ยังไงหิวน้ำเหรอ ไอ้นี่ นี่ นี่ไง เห็นหน้ามันไหม เห็นหน้ามันไหมทุกคน moonwalk เป็นไมเคิลแจ็คสันเลยนะฮะ นี่ สวัสดีครับ ผมชื่อกันดั้มครับผม ตีมะ นี่ อันเนี้ย ตัวป่วนตัวใหม่ ซนไหมมึงว่ามันซนไหม
ซน
เออ อ่ะ ใส่ อ้วอ่ะ นี่เจ้าของนะ ผมชื่อกันดั้มครับผม ผมชื่อกันดั้มครับผม นะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วค่อยมาดู story ใหม่กับชื่อกันดั้ม ใครชอบชื่อนี้บ้างนะ สวัสดีครับ ผมชื่อกันดั้มครับ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย